เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Call of Duty Mobile นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น map นี้นะครับ ซึ่งเป็น map เพิ่งมาใหม่ตั้งแต่ซึ่งวันนี้นะครับ ซึ่งเป็น map ซอมบี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นครั้งนี้ครับ map ซอมบี้ตั้งแต่เมื่อก่อนนี้ map ซอมบี้มันหายไป แต่ว่าตอนนี้ map ซอมบี้มันกลับมาแล้วนะครับโอเค ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น hard นะครับ เพราะว่าวันนี้มันมีการเล่น map ซอมบี้เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ map ซอมบี้มันมันยังไม่มาใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้มาแล้วครับท่านผู้ชม map ซอมบี้กลับมาจะมาจะกลับมาช่วงฮาโลวีนนะครับท่านผู้ชมฮาโลวีนโอเค ก่อนไปผมขอให้ท่านผู้ชมดู loadout ผมนิดนึงแล้วกัน ซึ่งวันนี้ผมจะเอาปืนนี้ไปนะครับ ปืน อาร์ ยู เอส ลบเจ็ดเก้า ยู นะครับท่านผู้ชม ซึ่งปืนนี้ผมได้แต่งมาเยอะแล้วครับเพิ่งปืนนี้เป็นปืนที่เป็นอันแรกนะครับท่านผู้ชม ช่างเถอะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเล่นกันเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลานะครับ โอเค ซึ่ง map ซอมบี้กลับมาแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อก่อนเนี้ยผมก็นึกว่าผมจะไม่ทำคลิป map ซอมบี้ใน Call of Duty ซะอีกแต่ว่าตอนนี้ได้ทำแล้วครับท่านผู้ชมเรียบร้อย ครับ ครับ โอ้โห เรียบร้อย มึงเริ่มเล่นเราก็ต้องไปซื้อปืนใช่ไหมพอซื้อปืนปุ๊บก็รีบวิ่งไปชิดหน้าต่างกดซ่อมก่อน ผีมันอยู่ข้างล่าง ผีมันอยู่ข้างล่างกูเสบียงยิงมัน ยิงมัน ยิงมันซะเคลียร์ตรงนี้ให้หมด เคลียร์ตรงนี้ให้หมดผีมันอยู่ตรงนี้ ผีมันอยู่ข้างล่าง ผีมันอยู่ข้างล่าง เพื่อยิงมัน ยิงมัน โอ้ย เดี๋ยวเข้า ไปซื้อบัฟโอเค ซื้อบัฟกินกันอีกรอบนึงโอเค กินแล้วก็ พอกินแล้วก็มีเสียงเรือด้วย ซึ่งบัฟนี้ใส่เป็นการช่วยเพื่อนเร็วนะครับท่านผู้ชม นี่ตายหนึ่งเก็บเก็บตัวอีกตัวหนึ่งยิงมันยิงมันเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเคลียร์ตรงนี้ให้หมดเคลียร์ตรงนี้ให้หมดเพื่อนล้มเหรอเอาไม่ใช่เพื่อนไม่ได้ล้มเร็ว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 เพื่อนยังไม่เปิดทางนี้ เพื่อนเปิดทางให้แล้วเพื่อนเปิดทางให้แล้ว เร็วสไลด์สไลด์ไปนะครับจังหวะนี้ผมต้องหา นี่ไงตู้ ยังไม่ยังตังไม่พอ นี่เปิดตู้ กล่องสุ่มปืนโอ้โหไปสุ่มปืนมันไม่เอา หืม แตกหนึ่ง เขาเก็บได้หมดก็ดีสิครับท่านผู้ชม ยัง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  ไปซื้อบัฟกันดีกว่าท่านผู้ชมคงจะดีนี่แตก ตายซะตายซะตายซะ จิ้ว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  เรียบร้อยรีโหลดกระสุน โอเค เก็บส่วนประกอบมา เพราะว่าเราจะไปชั้นใต้ดินกัน ซึ่งเกมนี้ผมได้จำทางไว้แล้วท่านผู้ชม ควรจะจำทางให้บ่อยๆนะครับเกมนี้ก็เพราะว่าปกติเราจะหลงทางได้ เปิดประตู มีใครอยู่ตรงนี้ไหมเหลือซอมบี้อยู่แค่หนึ่งตัวแล้วหนึ่งตัวอยู่ไหนอะ สิบสองเวฟนะครับท่านผู้ชม เราสามารถไปเปลี่ยนบอสไม่ได้ไหมเนี่ยเปลี่ยนบอสยังไงเนี่ย เรียบร้อย เราจะเปิดทางนี้ยังไงเนี่ยถามจริง โอเคเวฟสี่ครับจังหวะนี้ ซอมบี้เกิดซอมบี้ไฟ นี่โอ้ยตายยากตายยากใจตายยากใจเย็นจังเลย โอ้ เก็บหัวครับผมจังหวะนี้ อืมแตกหนึ่งอืมแตกสอง อืมแตก แตกให้หมดแตกให้หมดอย่าเหลืออย่าเหลือ เหลือแล้วอย่าตาย นี่ โอเคตายกันหมดแล้ว เปิดทาง มีน้ำเปิดไปซื้อน้ำก่อนไปซื้อน้ำกินกัน สองพันเหรียญ นี่ ตายเหลือซอมบี้อีกแปดตัวหกตัวเอาห้าตัวเอา ไปไหนกันหมดเนี่ย นี่ เดี๋ยวเราจะมาดีดเหรียญตรงนี้กันไหมไม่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  จะรอซื้อบัฟจะรอซื้อบัฟ กระสุนจะหมดโอ้โห สวยแล้วไงกระสุนจะหมด นี่ ซื้อกระสุนเพิ่ม ไม่น่าเสียเงินไปเยอะเลยเวลาซื้อกระสุนเพิ่มเนี่ย เหลืออีกหนึ่งวิแล้วซอมบี้จะมา โอเค เวฟห้า มีซอมบี้อะไรไหมมีซอมบี้ตัวไหนโผล่มา ทำไมหมอกมันขึ้นอย่างเงี้ย อือเนี่ยได้เห็นฟ้าผ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมาหมาหมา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 หมาหมาซอมบี้หมาซอมบี้ โอเคไปไปไปที่เดิมก่อนไปที่เดิมจำได้ต้องต้องไปที่เดิมครับคุณผู้ชม พวกเราจะไปซื้อบัฟกินก่อน ตู้คกจะมีเจ็ดเจ็ดประมาณสักเจ็ดตู้นะครับโอเค โอเคกิน electric cherry ครับจังหวะนี้ ซึ่ง buff นี้จะเป็น buff ช็อตช็อตโอ้โห เวลาเติมกระสุนจะช็อตช็อต รีบไปกันแล้ว อุ้ย แม็กแม็กโอ้โห double mag โอเคไม่ไม่ไม่ เพื่อนเขาให้เวลาเรานะครับท่านผู้ชม จะซื้อปืนนี่ไหม ไม่ไม่ตังค์ไม่พอตังค์ไม่พอที่จะซื้อปืน กระสุนก็เต็มแล้วนะจริงๆ รีบไปรีบไปกันรีบไป จะไปเปิดประตูนี้กันไหม อุ้ยมีตู้กดน้ำอยู่โอเค รอรอรอครับซอมบี้ ซอมบี้ให้ค่าซอมบี้ยี่สิบตัวโอ้ ไหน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 ซอมบี้ไหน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 ซอมบี้อยู่ไหน ขอไปด้วยขอไปด้วย นี่แหละวงซอมบี้ที่ให้ฆ่าซอมบี้ นี่อุ้ยหมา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  นี่ซอมบี้ตายให้หมด นี่ รู้สึกว่าซอมบี้จะเยอะขึ้น ไม่เยอะไม่ได้นะเยอะขึ้นไม่ได้นะเยอะขึ้นไม่ได้นะซอมบี้เข้ามาอีกเข้ามาโอเคจัดการเก็บซอมบี้ครับ เราจะเอาเงินไปซื้อ บัฟ ตู้กดน้ำตู้กดน้ำตู้กดน้ำเราจะไปกดเราควรที่จะไปกดมันโอ้โห โชคดีโชคดีโชคดี เฮ้ยซอมบี้มาโอเค รู้สึกว่าเงินเรายังไม่พอ ซอมบี้เมื่อไหร่จะมาสักทีเนี่ย นี่ นี่ เฮ้ย ข้างใน ข้างในมีซอมบี้อะไร โอ้โห ซอมบี้มันกันหัวตัวเอง ภารกิจสมบูรณ์เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ย กดตู้ก่อนกดตู้ โอเค ได้บัฟวิ่งเร็วมา โอเค นี่คงจะไม่ดีเท่าไหร่ น่ากลัวจังเลยคืนนี้ ไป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  รู้สึกว่าด้านนี้ยังไม่ได้เปิดเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ มามามา มา นี่ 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 เอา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 ซอมบี้มา ซอมบี้มา ซอมบี้มา มาดิ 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 บับกระสุน บับกระสุน ไปเก็บกระสุนก่อน อย่ามา ซอมบี้ไปไหนกันอะจะวิ่งไปไหนกัน จะวิ่งไปไหนกัน เงินพอละ เงินพอละ ไปซื้อตู้กิน ซื้อตู้นี้ อุ้ยสามร้อยสามร้อยสามร้อย สามร้อยบาท เงินแพงจังเลย กระสุนหมด โอ้โห ต้องใช้ปืนพกครับผมจังหวะนี้ โอ้สามร้อยยังยังยังไม่ได้ จำได้ว่าแถวแถวนี้มีกระสุนอยู่นี่ไง กระสุน พอได้เปลี่ยนบอสไปแล้ว กลายเป็นบอสจูบกดเนี่ยนะ เงินเงินพอเงินพอ เงินยังพออยู่เงินยังพออยู่ โอเค ไปซื้อ buff อ่ะ ซึ่ง buff นี้มันคือ buff เติมกระสุนเร็วนะครับจังหวะนี้โอ้เติมโคตรเร็วเลยกระสุน มาจากไหนกันเยอะแยะ อืมอืม จังหวะนี้เทพทูครับจังหวะนี้เอ้ยไม่ใช่เทพทูสิเทพทูต้องเติมเงินสิไม่ใช่ไม่ใช่ จังหวะนี้ต้องเทพจังหวะนี้เทพครับจังหวะนี้ อืม อืมตายซะตายซะ เอาปืนพกไปโอ้ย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 ใครกัดใครกัดใครกัด คาร์บอมคาร์บอม มีคนกดระเบิด ด้านนี้เราไปกดกู้ไปกดตู้กดน้ำยังเนี่ย คงอาจจะยังไม่ได้กด ตู้กดน้ำคงจะกูไปกดด้วยตู้อ่ะ เอากดไปแล้วเหรอ กดน้ำไปซื้อไปซื้อบัฟเพิ่มดีกว่าโค้กอ่ะ มันน่าจะมี อีกสองตู้อีกสองตู้ก็แล้วกัน น่าจะเป็นด้านนี้แหละ ด้านนี้เปล่าวะ น่าจะเป็นด้านนี้แหละท่านผู้ชม ไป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  ซื้อบัฟกันไปซื้อบัฟ โอเค บัฟ เวลาเรา ใช้ปืนยิงกระสุนมันจะออกมาสองนัด โอเค บัฟนี้คงจะดีเอ้ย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  เหลือแค่ในห้องใต้ดินสินะที่มีบัฟอยู่ เราจะไปห้องใต้ดินกันครับท่านผู้ชม เห็นว่าเขาไปเปลี่ยนบอสในห้องใต้ดินเรียบร้อย เราก็ต้องไปห้องใต้ดิน เพราะใต้ดินมี ตู้สองตู้ครับตรงนี้ ยังไงห้องใต้ดิน วิ่งก็เร็วเร็ว ภารกิจสมบูรณ์โอเคภารกิจไหนสมบูรณ์กันแน่ เติมกระสุนนิดหน่อย <coughs> มาซื้อบัฟอุ้ยบัฟอันนี้มันเป็นแบบเวลาเราจะโดนโดนตีอะเราจะเสียเลือดน้อย ผีไฟฟ้าผีไฟฟ้ามาผีไฟฟ้า อืม อุ้ยผีไฟฟ้าครับผมจังหวะนี้ผีไฟฟ้ามานะครับท่านผู้ชม มีตู้อีกตู้หนึ่งโอเค ได้ perk กันนี้มาเวลาเรายิงอ่ะมันจะเล็งหัวให้เราเลยเห็นไหมเล็งหัวได้เลย นี่ นี่ perk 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 ครบครบหมดแล้ว perk ผมลืมหมดแล้วครับท่านผู้ชม perk อ่ะ อืม wave แปด wave แปดคงสนุกมาก นี่ มามา มาเด้มาเด้โอ้ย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 มากันเยอะเกินมาเยอะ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  มากันกี่ตัวเนี่ยมากันกี่ตัวเนี่ย มากันกี่ตัวเนี่ย ใช้ปืนพบแล้วกระสุนหมด กระสุนหมดยังเฟี้ยวได้อยู่ครับท่านผู้ชม อืมอืมอืมเล็งหัว perk ดีนะที่ perk อันสุดท้ายเป็น perk เล็งหัวเนี่ย ดูสิท่านผู้ชม perk ผมครบหมดแล้วนะครับนี่คือ perk นะครับ ขึ้นไปข้างบนดีกว่า ไปเติมกระสุนครับจังหวะนี้กระสุนหมด เราไปซื้อปืนอะไรก็ได้ครับท่านผู้ชมอุ้ยโอ้โหเอาเอากระสุนหมดกระสุนหมด ลืมไปว่ากระสุนหมด ไปหน้าบ้านก่อนไปหน้าบ้าน เก็บกระสุนมา จังหวะนี้มีซอมบี้ใช่ไหมอืม ลืมลืมตึกตึกอะไรตอนนี้ ไปซื้อปืนก่อนไปซื้อปืน มือนี้นี่แหละอุ้ยอุ้ยอุ้ย เลง เปลี่ยนปืนครับท่านผู้ชม นี่ นี่ตาย อืม โหซอมบี้ทั้งนั้นเลย อืม มาดิมาดิ ไปซื้อปืนอีกปืนดีกว่า ปืนคาไดโวครับจังหวะนี้ อืม ศูนย์ก็ออกมาสองนัดด้วยโอ้โหโคตรแรง จังหวะนี้ต้องรออีกแปดวิถึง เว็บ โอเค เว็บแปดละเว็บเก้าแล้วครับ ต่อไปเป็นเว็บสิบ มีผีมันอยู่ตรงนี้ผีมันอยู่ตรงนี้ เราต้องใช้ปืนคาเดโวสินะ ยิงผีอุ้ยทีเดียวเกือบตายครับผีอ่ะ อืม อย่างนี้ไม่อย่างนี้ เอาเอาเอาเพื่อนขอโทษขอโทษเพื่อน เมื่อกี้เนี่ยผมเปิดกับดักแล้วมันตีเพื่อนเลยครับท่านผู้ชม ขอโทษด้วยนะ ขอโทษด้วยนะ ไป ข้างนอกน่าจะไม่มีซอมบี้ หรือเปล่าวะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนมานี่มานี่มานี่อย่าชุบให้อย่าชุบให้ ไม่ ไม่น่าเปิดกับดักเลย อุ้ยซอมบี้เอ้ยปล่อยมันไปเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะโดนอ่าโดนโดนกับดักตี นี่ ไม่น่าเปิดกับดักเลยครับท่านผู้ชมเสียเพื่อนไปเลย เป็นที่หนึ่งครับท่านผู้ชมได้เป็นที่หนึ่ง ผมเลเวลตันดี แม็กแม็กโอ้โห บับเบิ้ลแม็ก โอเคเพิ่มให้ เอ้ยผีไฟฟ้าผีไฟฟ้ามา เราไปกันดีกว่าเพราะว่าจังหวะนี้เราต้องไป ซื้อโค้กเราซื้อหมดแล้วไม่ใช่เหรอโค้ก โอเค ไม่มีโค้กไม่เป็นไรเราไปดีดเหรียญ ขอหน่อยนะนี่คือเหรียญ ทิ้งก็แล้วกันไม่อยากจะเอาเหรียญนี้ อุ้ย ไม่น่าไม่น่าทิ้งเหรียญเมื่อกี้นี้เลย ขอโทษด้วยนะเหรียญ มันจำเป็นต้องทิ้งจริงๆ ทิ้งจริงๆไม่ใช่ทิ้งกินกิน มันจำเป็นที่ต้องทิ้งจริงๆ เพราะบัฟเมื่อกี้นี่มันไม่สนุก เท่าไหร่เลยบัฟนี้บัฟนี้บัฟนี้ โอเคคาร์บอมครับผมจังหวะนี้ คาร์บอมคาร์บอมคาร์บอม เก็บเปิดดูสิมีอะไรไหมข้างในนี้ เก็บขึ้นมา ดีดเหรียญขึ้นไปแล้วก็เก็บเหรียญโอ้ยไม่นะแบตจะหมด ไม่ดีไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำคลิปนี้เสร็จแบตไม่เป็นต้องหมดก็ได้ ดีดเหรียญไปแล้วอืม โอเค อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกัน หายไปไหนกันหมดอะซอมบี้ เหลือซอมบี้เพียงแค่สองตัว สิบสี่ โอเคต่อไปเว็บสิบสองนะครับเว็บสุดท้าย รีบเลย เว็บสุดท้ายแล้ววางป้อมปืนไว้เลย ยังไม่ได้ใช้ป้อมปืนเลยครับท่านผู้ชมตอนแรก นี่ไงผีมาแล้วผีมาแล้ว อืมปืนสไนครับต้องใช้ปืนสไนอันนี้เป็นปืนสไนครับท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่ปืนสไนครับท่านผู้ชมเมื่อกี้นี่ผมเรียกผิดครับท่านผู้ชม อืมปืนคาครับไม่ใช่ปืนสไน ลืมไป มามา มา ซอมบี้เก้าสิบหกตัวเหรอ ยอด แล้วฆ่าซอมบี้ไปให้หมด นี่ ยิงซอมบี้ให้หมดครับจังหวะนี้ กระสุนหมดยังเฟี้ยวได้อยู่นะครับท่านผู้ชม กระสุนหมด แต่ยังเฟี้ยวอยู่อ้าวหมดของจริง เอาปืนคาไป ลูกหมดลูกหมดทำยังไงดี เติมกระสุนก่อนครับเติมกระสุนแล้วก็มายิงมันต่อ แต่จริงๆแล้ว เราเกิดใหม่กระสุนมันก็จะเพิ่มใช่ไหม หรือช่างมัน ในเมื่อได้เมื่อในเมื่อเติมกระสุนมาแล้ว เย้ ซอมบี้ห้าสิบสองห้าสิบเอ็ดตัวโอ้โหทำไมมันเยอะจังวะ ฆ่าให้หมดฆ่าให้หมด อืม ตอนนี้ยังที่หนึ่งอยู่ครับคุณผู้ชมผมยังไม่ตายเลยสักรอบ อืม ไม่นะซอมบี้มา อืมทำไมซอมบี้มันตายยากจัง โอ้ ไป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  รู้สึกว่าซอมบี้มันจะไม่อยู่แล้วล่ะ เฮ้ยซอมบี้อีกสองตัวอยู่ตรงนี้นี่เอง เรียบร้อย ด่านบอส กำลังจะมา ในห้าสิบสี่วิโอเค ให้เราไปเก็บอะไรก็ได้ตามใจชอบ นี่ไปเก็บกระสุนก่อน กด skill ไปก่อนครับท่านผู้ชม เราจะไปดีดเหรียญกันนะครับท่านผู้ชม โอเค ได้ได้วิ่งเร็วมาโอเคเก็บเลยครับจังหวะนี้ดีดเหรียญขึ้นไปข้างบนแล้วก็เก็บ อีกสามวินะ อือฮึ ไปกันต่อไปกันก่อน เปิดดิมีอะไรไหมสไนโอเค เปิดกล่อง ว่าได้ปืนไก่ใช้ปืนไก่ครับท่านผู้ชม โธ่เอ้ยยังไม่ทันได้อะไรเลย โอเคด่านบอสจะมา บอสต้นไม้โอเค ได้ลุกขึ้นมาจังหวะนี้ บอสต้นไม้โหดกว่าเดิมครับท่านผู้ชมตอนแรกเป็นบอสแมงป่อง มา บอสบอสบอส เปลี่ยนปืน นี่ ยิงให้หมดยิงให้หมด ให้มันเหลือประมาณแค่ตัวเดียว โอเคมันมา มันเขย่าตัวมันก็เรียกมันกระโหลกหัวกะโหลกมา แค่แป๊บเดียวมันก็จะตายแล้วครับท่านผู้ชม โอเค โอเคโอเคฆ่าแกโอเคฆ่าแก โอเค ฆ่าแก ฆ่าแกจริง โอ้ยทำไมมันตายยากกว่าปกติอีก นี่แหละ นี่แห เดี๋ยวชุบชีวิตให้ อืม ครับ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 ผมจะตายแล้วครับ ท่านผู้ชมครับผมจะตายแล้วครับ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  มาดิครับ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 มาดิครับ โอ้หมุนตัวไปหมุนตัวมาสุดยอด เจอไปเจอไป หกสิบหกสิบนัด อืม มันยังไม่ตายโอเค ยิงพวกพวกมันหายไปไม่ให้หมดก่อน รู้ละเอาไงดีวางวางป้อมปืนไว้ก่อน นี่ป้อมปืนไม่ได้ช่วยอะไรเราเลย ไม่ ไม่ อืม เย็นโอ้โห ไข่ปีศาจยิงทิ้ง ไม่นะกระสุนเมื่อกี้นี้หมด ไม่ล้ม อืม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  ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ขอบคุณเพื่อนขอบคุณ เอ้ยโอ้โห อืมเร็วจะจัดจะจัด ฟื้นคืนชีพฟื้นคืนชีพ เออชนะ โอ้โหไม่ถึงผมตาย ครั้งนี้ผมตายครับท่านผู้ชม เอือ เวทโทรี่ อืม แมปก็มันดีครับท่านผู้ชม เรียบร้อยนี่ของรางวัลมาเยอะมากเลยโอ้โหมีของของรางวัลใครเล่นแบบซอมบี้นี้ก็จะมีรางวัลให้นะครับท่านผู้ชมเอาละครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับซึ่งก่อนที่ผมจะไปผมขอจะบอกท่านผู้ชมนิดนึงก็แล้วกันถ้าเกิดใครอยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถโหลดมาได้นะครับก็เพราะว่าตอนนี้แมปซอมบี้เปิดนะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดแมปซอมบี้เปิดอ่ะก็ เราเล่นแมปซอมบี้นี้จะทำให้เราสามารถที่จะ รับของได้รับของรางวัลได้โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี